สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ดีใจมากเลยก็ จริง ๆ แบรนด์เราเปิดมาได้ประมาณปีที่แล้วแล้ว แต่วันนี้เป็นการเปิดตัวพรีเซนเตอร์ของ Dr. Ally Sun ครั้งแรกดีใจมาก ขอบคุณน้องเพิร์ทด้วยนะคะ
โอ้ยขอบคุณมากครับดีใจมากเป็นเกียรติมากครั่บ
ขอบคุณคะ
ค่ะคุณหมอเอื้อค่ะคุณสมบัติ ของผลิตภัณฑ์ตัวนี้
คือ
มีอะไรยังไงบ้าง
ปกติกันแดดทั่วไปอ่ะมันจะเหมือนหลังคาบ้านทำหน้าที่สะท้อนแดดออกไป Dr. Ally Sun จะเป็นกันแดดที่ชนิดรับประทาน ที่เวลาหลังคาบ้านเวลามันรั่ว มีแสงแดดมาถึงผิวมันจะช่วยซ่อมแซมได้ดีขึ้น แล้วก็ทำให้เวลา skin barrier เวลาโดนแดดเนี่ยมันไม่ไหม้ด้วย
อืม
ค่ะ งั้นน้องๆที่ไปตากแดดมาแล้วเงี้ยแล้วคล้ำตัวนี้จะซ่อมได้ไวมากเลยค่ะ
อันนี้เหมาะสำหรับคนที่แบบเหมือนเราที่อยากระคายครีมถูกไหมคะกินเลย
แต่ ยังไง
ง่ายดีฮะ
มันก็ง่ายดี
แต่จริงๆแนะนำใช่
แต่ยังไงก็ต้องทานะ ต้องกินต้องทาด้วย
ช่วยกันช่วยกัน
ช่วยกันรวมพลังกัน
จริงๆประสิทธิภาพมันจะแตกต่างการทายังไงครับระหว่างกินกับทา
ใช้ ถ้าการกินจะเป็นการช่วยทำให้มี skin barrier และทำให้เวลาแล้วหลังคาบ้านรั่วมา UV ทะลุมาจากกันแดดชนิดทา มันซ่อมได้ไวนะคะ
อืม
อืม
อ่ะอยาก
ให้พูดถึงพรีเซนเตอร์ว่าเป็นยังไงบ้างครับทำไมต้องเป็นน้องเพิร์ธ
ทำไมต้องเป็นน้องเพิร์ดก็คือตอนแรกอะ
ครับ
ตั้งใจฟังว่า
ตอนแรกนะ คือ Dr. Ally อะเราแบรนด์นี้เราเปิดทำเสริมความคลินิกเสริมความงามมายาวนานมากแบบ
ครับ
15 ปี แล้วก็เราก็มีproduct
อือฮึ
ของเราเรื่อยๆ แต่ว่าเรามาทำกิจกรรมเนี่ย เมื่อเมษายนปีที่แล้ว น้องเพิร์ดเป็นคนแรกแล้วเมษาปีนี้ทำไมน้องเพิร์ดจะไม่เป็นพรีเซนเตอร์ของเราล่ะคะ
นี่
นี
อะ
่
ดีใจมากอะ
ไรถูกอกถูกใจคะ
ถูกมันคือคนแรกเนาะคือมันชอบอยู่แล้ว
ครับ
เพราะว่าตามผลงานน้องตั้งแต่ยุคน้องเออะเห็นมาตั้งแต่เด็กน้อยอะเห็นมาตั้งแต่น้องเป็นเด็กน้อยแล้วก็น้องก็โตขึ้นทุกวันจนตรงนี้คือแบบ
โอ้โห ครับ
เป็นแบบ หล่อขนาดนี้แล้วเห็นตั้งแต่แก้มป่องๆอ่ะ
โอ้
อุ้ย
เออใช่ก็คือติดตามผลงานน้องมา
ครับ
ก็เลยเลือกน้องตั้งแต่งานครั้งแรกเมื่อเมษายนปีที่แล้ว
อืม
แต่ปีนี้คือมาเปิดตัวพรีเซนเตอร์เลย
ครับ
แล้วก็จะเป็นต่อไปก็เนาะ
แล้วก็ใช่ แล้วก็ยังไงฝากติดตามนะคะ กิจกรรมที่จะมีตลอดทั้งปีด้วย อันนี้พูดรอเลยเนาะ
อืม
ฝากติดตามกิจกรรมตลอดทั้งปีนะคะ เราจะมีกิจกรรมกับน้องแน่น ๆ แล้วก็กลางปีเราจะมีงานเปิดที่สามารถให้แฟนคลับเนี่ยค่ะเข้ามาร่วมกิจกรรมได้มากขึ้น
อืม
อันนี้ฝากไว้ด้วยค่ะ
ค่ะ
เปิดมาค่ะเป็นไงบ้างคะ
ครับก็ดีใจมากเลยครับเพราะว่าได้เป็นพรีเซนเตอร์แบบแบรนด์ที่คุณภาพดีขนาดนี้แล้วก็ดีใจที่ได้ทำงานกับพวกพี่ๆมากๆครับ
ค่ะ
แล้วก็ดีใจที่ได้ทำงานกับ Dr. Ally ที่สุดเลยฮะ
อื ถามว่าเราดูแลผิวเรายังไงบ้างกับแสงแดดประเทศไทย
ครับ
เพราะเราต้องทำงาน
โหอย่างช่วงนี้เมษาก็เป็นอะไรที่ร้อนมากๆอย่างผมต้องเจอแสงแดดต้องทำงานกองถ่ายแบบนี้ครับอย่างน้อยเราต้องดูแลสุขภาพตัวเองอะครับหรือว่าแบบผิวพรรณตัวเองนะครับก็อย่างที่เหมือนพวกที่พี่ปูพูดไปว่าเราอาจต้องทาครีมกันแดดแล้วอย่างน้อยเราก็กิน Dr. Ally เสริมเข้าไปมันก็แบบช่วยทุกอย่างครับ
อืมอันนี้เพิร์ทได้ลองกินแล้วใช่ไหมมีวิธีการกินมันเป็นไงบ้าง
อร่อยมากครับ โอ้ยผมอร่อยมาก
น่าอร่อยจริงอ่ะ
จริงครับ
วิธีการกินมันเป็นยังไงบ้าง
โหผมทุกเช้าผมก็จะฉีกแล้วก็กินเลย
มันง่ายเนาะ
ง่ายมากครับก็คือแบบเราทากันแดดแล้วก็เสริมอันนี้เข้าไป ผิวขาวใสแน่นอน
นี่ดูรอยยิ้มการัน
นี่
อยากให้พี่ปูกับเพิร์ทฝากว่าติดต่อได้ซื้อได้ที่ไหนอะไร
ตี
ได้ค่ะก็ยังไงปุ๊กขอฝาก
ครับ
Dr. Ally นะคะแบรนด์นะคะได้ทุกช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok Shopee Lazada ตอนนี้เราเปิดขายแพลตฟอร์มออนไลน์ทุกช่องทางเลยค่ะฝากด้วยแล้วก็ฝากติดตามกิจกรรมของเราตลอดทั้งปีที่จะ X กับน้องเพิร์ดด้วยแล้วก็ฝาก Dr. Ally Sun นะคะไว้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคะ
นี่ขอบคุณค่รับ
I want it. I want it. I want it.